ส่องชีวิตล่าสุดก้อยอรัชพรผันตัวเป็นสาวโสดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ออกมาประกาศเลิกรากับนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์หลังคบหาดูใจกันนาน3 ปี ตอนนี้เรียกได้ว่าก้อยอรัชพรก็ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งสาวฮอต และเมื่อไม่นานมานี้เธอได้รวมตัวแก๊งเพื่อนสนิท ไม่ว่าจะเป็นวีวิโลเลตวอเทีย นัตตี้นันทนัทกัดกุล อภิชยาพานิตระกูล น้ำหอมนารดาอังคทวานิช บอสสอกกมลพิพัฒน์บุญนาค และแอมมี่ ไปดินเนอร์ปลอยใจสร้างรอยยิ้มให้กับก้อย งานนี้เรียกได้ว่าแต่ละคน สนุกสุดเหวี่ยงจัดเต็มกันเลยทีเดียว และยังได้เห็นรอยยิ้มของก้อยอีกด้วยนอกจากนี้ก้อยยังได้โพสต์ทั้งภาพและคลิปหลังจากที่ได้ไปทำบุญที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากับคุณแม่ ท่ามกลางคอมเมนต์ส่งกำลังใจมากมายจากแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็น เมื่อก่อนชอบเฉยๆแต่ตอนนี้ชอบมากๆทุกอย่างจะผ่านไปด้วยกำลังใจที่ดีนะคะ เชื่อว่าทุกคนให้กำลังใจพี่ก้อยอยู่แน่นอนเราจะไม่พบสิ่งที่ดีถ้าเรายังเสียเวลามองหาสิ่งดีๆในสิ่งที่มันไม่มี ความโชคดีที่สุดคือพี่ก้อยมีคนรอบข้างที่รู้จักกันมานานมากๆที่คอยอยู่เคียงข้าง เดี๋ยวก็หายนะเริ่มใหม่ๆ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ครับ ตลอดไป